ลูก ทำไมไม่นอนลูกตื่นเต้นเหรอ
โอ้เพราะว่าการตื่นเต้น
อะไรอ่ะบ้านทรายบ่อทรายนะลูกนะ มีคานมีที่เดินทรงตัวอะไรต่างๆมีไม้กระดกไม้กระดกเนาะเด็กเอาไว้ทำอาหารได้ เอาไว้ไปขายได้นะลูกนะ เอาไว้ทานเองได้ใช่ไหมทุกอย่างที่อยู่ในนี้ทานได้หมดเลยนะลูกแล้วก็มีแปลงผักอยู่ด้านโน้นนะลูกเนาะเป็นแปลงผักที่ทุกอย่างไร้สาร เคมีรู้จักไหมสารเคมี
รู้จัก
อันตรายไหมคะ
อันตราย
ใช่ไหมลูก ถ้าเราใส่สารเคมีในผักในอาหารอันตรายนะลูกนะ ใช่ไหมคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใส่ใช่ไหมลูก เราจะไม่ใส่เนาะดังนั้นจะเป็น
สีชมพูด้วยก็ได้
อันนี้เป็น
อ่ะบีบเลยลูกทำให้แน่นอ่ะบีบบีบแรงเลยแรงเลย มันมี ไอ้นั่นลูกมัชเมลโล่ด้วยอ่ะ
ทำเลยทำสวย โอ้โห ห้องนี้เขาทำบี บี
มาถึงมาอยู่1 ปี
บีบใช่
ดึงแขนเสื้อขึ้นด้วยนะคะ เดี๋ยวมันจะเลอะนะลูก
ไหนน่ะใครข้างหลังอ่ะ ทำแผนเนี่ยเหรอ มีมันแต่งขึ้น
พอหรือยังอ่ะแต่ง
บ้าน
วาดรูปบ้านเหรอคะ อันไหนบ้านหนูลูก
บ้านอยู่ข้างใน
บ้านหนูอยู่ข้างในแล้วข้างนอกคืออะไรคะลูก
มันเป็นปลา
เป็นปลาเหรอ ปลาอยู่ในบ้านอย่างเงี้ยเหรอคะ โอ้โหแล้วอย่างอื่นมีอีกไหมลูก มันคืออะไรคะ
มันคือไก่
เป็นไก่เหรอลูก อ๋อ มีบ้านในบ้านมีปลา มีไก่ ค่ะ แล้วมีอะไรอีกคะ ค่ะ หมดแล้วเนาะ ขอบคุณค่ะ
อันนี้คือปูหนูเลี้ยงปู
หนูเลี้ยงปู
แล้วก็เลี้ยงปลาโลมา
เลี้ยงปลาโลมา มันคือบ่อปลาเหรอลูก มันคือบ่อ อ๋อ แล้วมันมีอะไรอีกคะในบ่อหนู
มันมีมะเมโล
มีมัสเมโล่
แล้วก็มันมีหัวใจ
มีหัวใจด้วย ในบ่อปลามีหัวใจด้วย ค่ะ
แล้วก็มีเยลลี่สองอัน
มีเยลลี่สองอันค่ะ หมดหรือยังลูก
หมดแล้ว
ขอบคุณค่ะ แต่งหน้าเป็นอะไรนะคะ ปราสาทน้ำแข็ง โอเค ในปราสาทหนูมีอะไรบ้างคะ มีหัวใจ มีผีเสื้อ
โอ้ดีเจ
ค่ะ
ไม่หมดเลย
อย่างอื่นมีอีกไหมลูก มีรั้วมีอะไรไหมลูก มีเจ้าหญิงไหม
นั่งดีๆเอาวางไว้ไม่ต้องจับใครเสร็จแล้วนั่งลง
อ๋อมีเจ้าหญิงไหมลูก มีเจ้าหญิงเจ้าชายไหมคะ ไม่ม
แล้วก็มีหัวใจ
ี เอลซ่าอยู่ไหนอะลูก <laughs> ปราสาทน้ำแข็ง โอเค
แล้วก็มี
มีปู ค่ะ
เต็มมือ
ขอบคุณค่ะ
ที่นี่น่ารักแล้ว
อร่อยไหมลูก
คิมอร่อย
อร่อยไหมลูก อะไรอร่อยคะ
คือ
ครีม ครีมป้าทำเองลูก ขอบคุณนะคะ ใจฟูเลย <chuckles> ขอบคุณค่ะ ไหนโชว์ดิลูก หมดเกลี้ยงไหม ไหน เอ้ย
คิ้วอะไรเนี่ย
<chuckles>
นั่นอะไรอ่ะคิ้วอะไร
เมื่อกี้เมื่อ เมื่อกี้หนูทำอะไรอยู่นะลูกไอ้ที่ขาวๆนั่นหนูทำอะไรนะคะ
กำลังสร้าง คนนู้นนี่ก่อน สร้างใหญ่
สร้างหญ้าค่ะ แล้วเดี๋ยวจะทำอะไรสีชมพูนะคะ เอาอะไรสีชมพูเป็นทำอะไรคะ
เอา ไป สร้างภูเขาครับ โอ้
ภูเขา
นี่สีตก
อ้าวแล้วหนูทำไมไม่แต่งให้มันเสร็จอ่ะ เยลลี่ยังไม่ได้
อ้าวอธิบายได้เลยลูก
ใส่หมดเลยนะคะ
เพิ่งกิน
ที่หนูแต่งหน้าคืออะไรคะ
โต๊ะขนม
โลกขนมหวาน ว้าว แล้วมันในขนมหวานของหนูมีอะไรมั่งลูกในโลกขนมหวานของหนู
มัสเมลโล่
มีมาร์ชเมลโล
แล้ว
่
เยลลี่แล้วก็มีครีม
ค่ะ แล้วมีอะไรอีกลูก
เอาไปแล้ว
ค่ะ มีอะไรอีกลูก หมดแล้ว ค่ะ ขอบคุณค่ะปานาหนูแต่งเป็นอะไรคะ
ไม่ใช่เหมือนป้าสิจะตกแต่งเยอะเต็มไปเลย
ทะเล ทะเลของหนูมีอะไรมั่งคะ มันเหมือนเป็นปราสาทเลยเนาะลูกเนาะ
ไดโนเสาร์
มีทะเลมีไดโนเสาร์ด้วย ค่ะ
ปลาหมึก
<laughs>
มันมีไดโนเสาร์ในทะเลด้วย
ปลาหมึก ค่ะ จินตนาการลูกจินตนาการ
เนมเนมเนมแล้วก็ฟันอะไร
อ๋อค่ะ
อะไร ฟันอะไร
หมดหรือยังลูก ขอบคุณค่ะ
อะไรเกี่ยว
อะไรคะลูก
หนูแต่งเป็นธีมทะเล
ธีมทะเล แล้วทะเลของหนูมีอะไรมั่งคะ
มีปูแล้วก็มีปลา
มีปูมีปลา
ตรงนี้เป็นปะการังแล้วก็ตรงนี้มันเป็นก้อนหิน สีขาว
ว้า
ก้อนหิน
ว ทะเลมีขยะไหมลูก ไม่มีเนาะ ทะเลเราสวยงาม ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวยมากลูก
แต่งเป็น
บอมนี้
ธีม แต่งเป็นธีมทะเล
เล่มต้นยาไปเนี่ยบอมนี้มันต้องกั้นหัวเก้นให้มันจะได้ลื่น
แต่งเป็นธีมทะเลค่ะ
แต่งานแก
มีอะไรมั่งลูกทะเลของหนูมีอะไรมั่งลูก
ส่วนราชการไปนั่น บอกว่ามันจะได้รอดเนาะเดี๋ยววันนี้แรกไป
มีทราย
ต่องานกินร้านผมต้องได้รอดมัน
มีทราย
การ
ม้าน้ำ
มี
<laughs> แล้วมีอะไรอีกลูก
แล้วมาเขามาขายของเก็บ
มีบ้านไหมมีคนไหมลูก ต้นมะพร้าวมีไหม ต้นมะพร้าว โอเคค่ะ หมดยังลูก ขอบคุณค่ะ
แต่ จิ้มน้ำจิ้มน้ำตาล
แต่งอ๋อเป็น candy เป็นเมือง candy แล้วไงต่อลูก
ตำส้มตำแซ่บของกินมันนี่
มีขนมปัง มีอะไรอีกลูก มีขนมปังปลา แล้วอะไรอีกลูก หมดแล้วเหรอลูก ขอบคุณค่ะ อร่อยไหมลูก <laughs> อะไรอร่อยสุดลูก
ครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งกันแล้ว เนาะอย่างพี่มันยัง
อร่อยไหมลูก
นี่ แล้วไม่พันมา
<laughs>